สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า เรายังคงอยู่กับหัวเรื่องคริสต์มาสอัศจรรย์ตอนแผนการอัศจรรย์ตอนที่ 13 ศูนย์รวมจิตใจ จากพระธรรมอพยพบทที่ 25 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 8
พระธรรมอพยพบทที่ 25 ข้อ 1 ถึง 8 ฝ่ายพระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงสั่งชนชาติอิสราเอลให้นำของมาถวายแก่เรา ของนั้นให้รับมาจากทุกๆคนที่เต็มใจถวาย ของถวายซึ่งเจ้าจะต้องรับจากเขา คือทองคำ เงิน ทองสำริด ด้ายสีฟ้า สีม่วง สีแดงเข้ม ผ้าป่านเนื้อดีและขนแพะ หนังแกะตัวผู้ย้อมสีแดง หนังทาคัต และไม้กระถินเทศ น้ำมันเติมประทีป เครื่องเทศปรุงน้ำมันสำหรับเจิม และปรุงเครื่องหอม แก้วโกเมน และแก้วสำหรับฝังในเอโฟดและทับทรวง แล้วให้เขาสร้างสถานนมัสการถวายแก่เรา เพื่อเราจะได้อยู่ท่ามกลางพวกเขา
ศูนย์รวมจิตใจถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของคนทุกชาติทุกเผ่าพันธุ์ นะต้องมีศูนย์รวมจิตใจเพื่อเป็นจุดยึดเหนี่ยวต้องใช้คำพูดนี้ก็ได้ แต่ถ้าไม่มีอะไรที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ การจะอยู่ร่วมกันบางคำคาก็อยู่ลำบาก นะประเทศชาติหนึ่ง ชนชาติหนึ่งจำเป็นต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นศูนย์รวมจิตใจ นะประเทศไทยเราก็มี สถาบันมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทย นะประเทศอื่นอาจจะมีเรื่องบางเรื่องหรือแม้แต่ตัวประเทศชาติเองเป็นเรื่องของ ศูนย์รวมจิตใจอะไรต่างๆพวกนี้นั่นคือสิ่งสำคัญฉะนั้นเมื่อชนชาติอิสราเอลออกมาเนี่ยก็จำเป็นต้องเขาเรียกว่าสร้างศูนย์รวมจิตใจขึ้นมา พระเจ้าก็เลย ทรงโปรดให้มีการสร้างพระพลาขึ้น ในพระพลานี้ไม่ใช่เป็นแค่ โรงเรือนหรือเป็นเต็นท์ธรรมดาแต่มีขบวนการ ในการที่จะมีการผูกสัมพันธ์กับพระเจ้า นะฮะมีระบบปุโรหิตนะครับมีการถวายเครื่องบูชา อะไรต่างๆนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะมีโอกาสได้พบกับพระเจ้าในหลากหลายรูปแบบ และที่สำคัญก็จะเป็นศูนย์กลางของชนชาติอิสราเอลเป็นเหมือนจุดนัดพบนะเป็นเหมือนจุดนัดพบระหว่างพระเจ้ากับชนชาติอิสราเอล เขาเรียกว่าเต็นท์นัดพบนะพระพลานี้นะเนื่องจากทำได้จากผ้านะเราเรียกว่าเต็นท์นะ จากผ้าต่างๆผ้าเต็นท์เนี่ยก็เลยเรียกว่าเต็นท์ในพระคัมภีร์เรียกว่าเต็นท์นัดพบ ที่โมเสสเองจะพบกับพระเจ้าที่นี่ และชนชาติอิสราเอลเองก็จะมาพบกับพระเจ้าที่นี่ผ่านทางโมเสสนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นในเจตนารมณ์ของพระเจ้าในการสร้างเต็นท์นัดพบขึ้นมาเพื่อจะทำให้ชนชาติอิสราเอลเนี่ยได้รู้ว่าคนที่นำเขามาเนี่ยคือพระเจ้า นะฮะ หรือจะพูดอีกคำพูดหนึ่งว่าการรอดพ้นจากอียิปต์ก็พระเจ้านำเขาออกมา และการจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารแบบรอดปลอดภัยต้องมีพระเจ้าเป็นผู้ที่จะดูแลชีวิตเขา และการที่เขาจะเข้าไปสู่แผ่นดินคานาอัน ก็ต้องรับการทรงนำจากพระเจ้าการนำทางโดยพระเจ้าการช่วยเหลือจากพระเจ้าเขาจึงจะสามารถเข้าไปสู่อะไร แผ่นดินคานาอันตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้กับเขานั้นอันนั้นคือสิ่งสำคัญ ในภายในพระพลานี้ก็ยังมีระบบของเขาเรียกว่าธรรมบัญญัตินะการถวายเครื่องบูชา มีการสอนการอะไรต่างๆพวกนี้ในการจะติดตามพระเจ้าแบบไหนอย่างไรนะเมื่อมีการทำผิดทำบาปขึ้นมาจะต้องทำแบบไหนก็ต้องมีระบบปุโรหิตอาโรนกับ เชื้อสายของอาโรน <coughs> เป็นตัวแทนของพระเจ้า ในการจะ ทำพิธีในการไถ่บาป อะไรต่างๆในหลากหลายเรื่องอันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่า พระพลาหรือกันว่าเต็นท์นัดพบระหว่าง มนุษย์กับพระเจ้า นั่นคือสิ่งที่อยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่า ในชีวิตของเราเราก็มีศูนย์รวมจิตใจ อะไรคือศูนย์รวมจิตใจของ ผู้เป็นคริสเตียน ก็คือพระเยซูคริสต์ นะพระเยซูคริสต์ทรงเป็น ร่มพระคุณ นะพระเยซูคริสต์ทรงเป็น พระพลาที่จะให้เราได้เข้าไปอยู่อาศัยพระเยซูคริสต์คือ จุดนัดพบที่เราจะมีอะไรก็ไปหาพระเยซู เราจะทูลอธิษฐานขออะไรก็อธิษฐานในนามของพระเยซูอันนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นจุดนัดพบของเรานะการมีคริสตจักรเกิดขึ้นก็หมายถึงชุมชนคริสเตียนชุมชนคริสเตียนต้องมีคริสต์เป็นศูนย์กลาง หรือใช้คำพูดคำพูดหนึ่งว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นศีรษะ นะฮะเป็น จุดรวมจิตใจถ้าชีวิตของเรา ปราศจากพระคริสต์ เราก็จะอยู่ร่วมกันไม่ได้ เราจึงใช้ว่า ผู้ติดตามพระเยซู นะฮะคริสเตียนเนี่ยคือผู้ติดตามพระเยซูนั่นก็หนุนใจทั้งหลายได้มองเห็นภาพนี้ว่าอะไรก็ตามแต่เรามีจุดยึดเหนี่ยวแท้จริงของเราหรือยัง นั้นตอนที่เรามาเชื่อในพระเจ้าเนี่ยนะครับเราต้องมีจุดยึดเหนี่ยวที่ชัดเจน นะพระเยซูย้ำแล้วย้ำอีกนะฮะว่าจง ติดสนิทอยู่กับพระองค์ จงเข้าสถิตอยู่ในเรา พระองค์ได้เปรียบเทียบเราเป็นเหมือน แขนงกับเถาองุ่น ถ้าแขนงไม่ติดอยู่กับเถามันจะไม่รับอาหารเลี้ยงดู แขนงไม่ติดกับเถาแขนงก็จะไม่เจริญเติบโตและไม่สามารถออกดอกออกผลได้ นะฮะและพระเยซูเป็นเหมือนเถาองุ่นแท้นะครับพระเยซูใช้คำพูดนั้นถ้าจะพูดในภาพรวมเราว่าพระองค์เป็นลำต้น เราทั้งหลายก็เป็นแค่กิ่งก้านสาขาที่ต้องติดอยู่กับลำต้น จึงได้รับอาหารเลี้ยงนะจุดรวมจิตใจเนี่ยเป็นเหมือนกับอาหารทางจิตใจ ที่จะต้องพยุงเราไว้ก้าวเดินต่อไปเมื่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเมื่อเราหันกลับมาทบทวนอ๋อเรามีจุดร่วมกันตรงนี้เรามีจุดรวมจิตใจนี้เรามีศูนย์รวมจิตใจแบบนี้เราก็จะก้าวเดินต่อไปนั่นก็หนุนใจพี่น้องว่าจำเป็นที่เราต้องมีอะไรศูนย์รวมจิตใจ นะฮะที่พึ่งทางใจที่ชัดเจนนะใช้คำพูดนี้ก็พอได้อยู่ที่พึ่งทางใจ ใครคือที่พึ่งทางใจของเราสำหรับคริสเตียนแล้วพระเยซูคริสต์เป็นที่พึ่งทางใจของเราพระเยซูคริสต์เป็นที่ยึดเหนี่ยว คำว่าที่พึ่งทางใจก็ไม่ใช่พึ่งแต่เป็นที่ยึดเหนี่ยว นะฮะพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่จะเราต้องเกาะติดพระองค์แล้วก็เดินตามพระองค์ไปแล้วเราก็จะรอดปลอดภัยนะครับชนชาติอิสราเอลก็ต้องมีพระพลานี้นะฮะพระพลานี้มันจะมีเสาเมฆเสาไฟกลางวันก็เป็นเสาเมฆกลางคืนเป็นเสาไฟเมื่อเสาเมฆถูกยกขึ้นนะฮะก็แถว่าให้เก็บพระพลาและยกเดินไปเมื่อเสาเมฆหรือเสาเพลิงอยู่กับที่ก็ให้กางเต็นท์พาออกเพื่อจะตั้งแคมป์ที่นั่นและพระเจ้าทรงสถิตที่นั่นเป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงสถิตที่นั่นนั้นขอพระเจ้าทรงนำอวยพรเราในการจะมี ศูนย์รวมจิตใจหรือที่พึ่งทางจิตใจหรือที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราให้ชัดเจนและเราจะรอดปลอดภัยรวมใจฐานครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรนำข้างหลายก้าวเดินไปกับพระองค์ และมีความมั่นคงมั่นใจในพระองค์เพื่อซึ่งจะทำทั้งหลายรับความปลอดภัยขอบคุณในความรักของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะจัดเวลาในการพบพระเจ้าแต่ละวันอย่างไร
ข้อคิดประจำวันนี้นะครับพระเจ้ารอพบเราอยู่ทุกวัน จงให้ความสำคัญจัดวันที่จะพบกับพระเจ้า
คริสต์มาสนี้คริสตจักรคริสต์คุณานุกูลขอเชิญท่านร่วมในงานคริสต์มาสอัศจรรย์ มิติใหม่แห่งการฉลองคริสต์มาสบนโลกออนไลน์ ท่านจะได้พบกับเสียงเพลงแห่งความอุ่นใจ ของรางวัลจับฉลากมากมาย และถ้อยคำกำลังใจแห่งความรัก พบกันทุกวันพุธ เวลา 1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง ทาง Facebook Live ของคริสตจักรคริสต์คุณานุกูล ตลอดเดือนธันวาคม เริ่มต้น 1 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป พิเศษสำหรับผู้ที่แชร์โพสต์ประชาสัมพันธ์แบบสาธารณะ จะมีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรของขวัญจากห้างสรรพสินค้าในเครือโลตัส มูลค่า 300 บาททุกสัปดาห์ แล้วพบกันทุกวันพุธตลอดเดือนธันวาคม